ให้เรารู้นะว่าคุณกำลังตกงานอยู่ เรารู้นะว่าคุณกำลังมองหางานทำ อยากจะเปลี่ยน งาน เรารู้นะว่าคุณอยากจะหาอาชีพอะไรใหม่ๆ เข้ามาเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าคุณมองหาธุรกิจนะคะ ดิฉันขอแนะนำธุรกิจตู้กาแฟหยอดเหรียญอัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะ กาแฟดิฉันดื่มทุกวัน คือกาแฟของ 24 Coffee อร่อยหอมหวานชื่นใจนะคะ เราเป็นธุรกิจแฟรนไชส์นึกออกใช่ไหมคะ ว่าธุรกิจแฟรนไชส์คืออะไร คุณนึกถึงแฟรนไชส์ชายสี่บะหมี่เกี๊ยว คุณนึกถึงแฟรนไชส์เซเว่นนะคะ คุณมีเงินคุณก็ไปซื้อแฟรนไชส์และคุณก็นำตู้เครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้เลย เครื่องนี้เลย ไปตั้งตรงไหนก็ได้นะคะ ที่มีคนเดินผ่านไปมานะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทาง เครื่องนี้มันดียังไงนะคะ คุณไม่ต้องเฝ้าร้าน คุณไม่ต้องยืนขาย มีรายได้ตลอด 24 ชั่วโมง อันนั้นนั่นแน่สนใจแล้วใช่ไหมถ้าคุณสนใจ คุณอยากทราบรายละเอียดที่มันมีมากกว่านี้ และมันมีรายได้ที่มันซ่อนอยู่ในช่องทางที่ 1 ช่องทางที่ 2 และช่องทางที่ 3 มันไม่ได้มีรายได้จากการขายกาแฟอย่างเดียว มันยังมีรายได้อีกมากมายที่สามารถที่จะทำให้คุณมีรายได้มากขึ้นและมากขึ้นในช่วงยุคโควิด -19 เช่นนี้ ติดต่อมาหาแม่นิดนะคะ และเดี๋ยวแม่นิดจะแนะนำธุรกิจตู้กาแฟหยอดเหรียญอัตโนมัตินะคะ นี่เลยค่ะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะวันนี้นะคะ และนี่เลยคือ กาแฟ หยอดเหรียญอัตโนมัติเพียงแก้วละ10 บาท เราก็อร่อยหอมหวานชื่นใจได้นะคะ สนใจติดต่อมาหาแม่นิดได้ตลอดเวลานะคะ บ๊ายบายค่ะ